พูดถึงนัย5เนี่ย เขาจะแบ่งเป็น3กลุ่ม คือ กลุ่มหนึ่งเป็นจิต89กลุ่มหนึ่งคือเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปนิพพาน อีกกลุ่มหนึ่งคือ O12 แต่ตัวนี้มันยาว ขอย่อเป็นธรรมตัวเดียว เป็นธรรมตัวเดียว เดี๋ยวจะดูว่านิเทศมีอะไรบ้าง อย่างเช่น สมมุติว่า และจากตรงนี้ เราสามารถกรุ๊ปเป็น รูป กับธรรมรูป กับธรรมมา ก็จะนับสงเคราะห์ จิต89รูปมีธรรม รูปมีธรรมก็คือเงี้ย รูป สมมุติตรงนี้เป็นรูป28มาใช่ไหม ก็รูปมีธรรม ก็จะเหลือจิต89อย่างเดียว แล้วถ้ากรณีจิตมีธรรมอ่ะ จิตมีธรรม จิตมีธรรม ก็เหลือ O12 O12 แล้วถ้าเกิดเป็นพวกเกี่ยวกับธรรมเฉยๆ อย่างเช่น เวทนาสัญญาหรือจะเป็นสังขาร ก็จะเหลือ ธรรมมาอย่างเดียว ก็จะเหลือจิตกับโอ จะทำให้ช่วยในการ คิดกลางอากาศได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น นิเทศเป็น รูปประขันธ์อย่างเงี้ย รูปประขันธ์องค์ธรรมก็คือรูป28รูป28เราก็นับสงเคราะห์ ขันธ์อายตนะธาตุก็ได้รูป ได้โอ10ธรรม1โอ10ธรรม1รูปมีธรรม รูปมีธรรมก็ได้จิต89เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้จิต89ทีนี้จิตมา ที่เหลือก็จะเหลือโอกับธรรม โอกับธรรมเนี่ยมันในธรรมมันมีสุขุมรูปเราเอาโอกับสุขุมรูป รวบ เป็นรูป เวทนาสัญญา สังขารนิพพาน แล้วก็ถามว่านับสงเคราะห์ได้ด้วย อันนี้เงื่อนไขคืออสัง เงื่อนไขคืออสัง ถามก็คือถามด้วยอสัง ตัวนี้ก็จะได้เป็นวิน มนา วินเจ็ด เงื่อนไขก็คืออสัง ตรงนี้ก็จะได้ รูป เว สัน สัง ได้โอ10กับธรรม โอ10กับธรรม อันนี้ คำตอบคืออยู่ตรงนี้ เยแรกคือคำตอบ ก็ได้117รูปขันธ์นี้นับสงเคราะห์จิต89โดยความเป็นรูปขันธ์โอลาลิกายตนะ10ธรรมายตนะ โอลาลิกธาตุ10ธรรมธาตุไม่ได้ จิต89เหล่านี้นับสงเคราะห์รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นวิญญาณขันธ์มนายตนะวิญญาณธาตุ7ไม่ได้รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนา รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยวิญญาณขันธ์หนึ่งมนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุ7กลุ่มนิเทศที่น่าสนใจในนี้ก็จะเป็น อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ อนารัมมณะ อสัญญีภวะ เอกโวการภวะ กลุ่มนี้เราเคย องค์ธรรมก็คือชีวิตตนวกะกลาปแต่เวลาเราจำ เพื่อที่จะไปใช้งานทำงานได้เราต้องจำเป็นรูปารมณ์กับสุขุมรูป ใช้งานต่อได้ไม่ยาก แล้วก็ จะเป็น ชาติชรามรณะ นะในนี้ อย่างจิตตสหภุจิต ตานุปริวัติ กลุ่มนี้ ถัดไปจะกลุ่มจิต 89 หรือวิญญาณธาตุ 7 ถ้าสมมติจิตมา หรือ มันก็จะ เหลือ ธรรมกับโอ แต่ในธรรมเนี่ยมันจะมี สุขุมรูปอยู่เราเอามายุบรวมกันกับโอ เนาะ มันจะได้เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อย่างเช่น ตัวนี้เป็น ได้นิเทศมาเป็นมนินทรีย์อย่างเงี้ย องค์ธรรมมันคือจิต 89 เวลาเราแยกเป็นขออทจะได้วินมนาวิน7ตัวนี้นับสงเคราะห์ จิตมาก็เหลือรูป เวทนาสัญญา สังขารนิพพาน นะ โดยความเป็นวิญญาณขันธ์มนายตนะวิญญาณธาตุ7ไม่ได้รูปเวทนาสัญญาสังขาร ก็คือตัวนี้มา รูปมีธรรมมามันก็จะนับสงเคราะห์จิต 89โดยความเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ไม่ได้จิต 89 เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร ก็วิสัชนา ไอตัวนี้ได้วินมนา วิน7ตัวนี้ก็จะได้ เยแรกคือคำตอบ 41 11ถัดไปเป็นกลุ่มโอลาลิกรูป สมมุติว่าจะเป็น จักขุธาตุแล้วกัน จักขุ ธาตุ ก็อยู่ในกลุ่มโอ กลุ่มโอมาแสดงว่าที่เหลือต้องเป็นจิตกับธรรม แต่ในนี้มันจะมีสุขุมรูปอยู่ เนี่ยมีสุขุมรูปอยู่ในเมื่อโอมาเราก็ต้องตัดสุขุมรูปออกเพราะฉะนั้นมันก็จะนับสงเคราะห์ จิต 89แล้วก็เวทนาสัญญา สังขารนิพพานออกตัดสุออก ทีนี้ จิตมีธรรมจิตมีธรรมก็จะได้โอ12 O12 แล้วก็ O12 ไปถามอสัง นะจักขุธาตุก็ได้เป็นรูป จักขุ จักขากับจักขุ โดยความเป็น รูปขันธ์จักขายตนะจักขุธาตุไม่ได้ ตัวนี้ก็จะได้เวสันสังวิน เวสันสังวิน ตัวนี้จะได้มนา กับ ธรรม ไอ้นี้ได้7กับธรรม ไม่ได้เงื่อนไข อันนี้ได้รูป O10 O10 คำตอบอยู่ที่ เยแรกคือ 4 2 8 จักขุธาตุนี้นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์จักขายตนะจักขุธาตุไม่ได้จิต89เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะธรรมายตนะวิญญาณธาตุ7ธรรมธาตุไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาโอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์4อายตนะ2คือมนายตนะธรรมายตนะธาตุ8คือวิญญาณธาตุ7ธรรมธาตุ1กลุ่มที่เกี่ยวกับจิตกับธรรม ยกตัวอย่างเช่นอิทธิบาท อิทธิบาท องค์ธรรมได้แก่ฉันทะ วิริยะ ปัญญา มรรคจิต4ตัวนี้แยกขันธ์อายตนะธาตุก็จะได้ ขออทอได้ สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ มนายตนะธรรมายตนะ มโนวิญญาณธาตุ ธรรมธาตุ ในเมื่อเป็น จิตมีธรรม จิตมีธรรม จิตมีธรรมก็เหลือโอ12นับสงเคราะห์โอ12 ตัวนี้ก็ได้เป็นรูปประขันธ์ O 10 O 10 O มา O มาก็ต้องเหลือจิตธรรม จิต ธรรมก็คือเวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน โดยความเป็นนี่ไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นนามขันธ์4แล้วก็มนาธรรม อันนี้7จิตต้องเป็น7แล้วก็ธรรม นับสงเคราะห์อสัง เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะได้ คำตอบอยู่ตรงเยแรก รูป1 10 10อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ จิตมีธรรม นับสงเคราะห์ จิตมีธรรมก็จะเหลือ O 12ทีนี้ O มามันก็จะเหลือจิตกับธรรม จิตกับธรรม มันก็จะได้จิตธรรมที่มันตัดไอตัวสุขุมรูปออกเพราะฝั่งนี้เป็น O 12เพราะฉะนั้น เราก็ปุจฉา อิทธิบาทนี้นับสงเคราะห์โอลาลิกรูป12โดยความเป็นสังขารขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะธรรมายตนะมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุไม่ได้โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์โอราลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ไม่ได้จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยรูปขันธ์1โอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10ถัดไป ถ้ากลุ่มที่เป็นธรรมอย่างเดียวอย่างเช่น นิโรธสัจจะ นิโรธสัจเจนะ อันนี้จะเป็นนิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้เป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ เราดูจิตธรรมโอ ถ้าธรรมมา ก็จะเหลือจิตกับโอ เราก็เขียนจิต89โอ12แล้วจิตกับโอมา มันก็จะเหลือธรรม ธรรมในที่นี้ต้องตัดสุขุมรูปออกเพราะฝั่งนี้มีโอต้องตัดสุขุมรูปก็เหลือเวทนาสัญญา สังขารนิพพาน ถามอสัง ตัวนี้โดยความเป็นไม่ได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปกับวิน ตรงนี้ก็จะได้มนา ตรงนี้ได้โอ10ไม่ต้องโอ10ขึ้นก่อน10กับมนา แล้วก็โอ10กับ7ตัวนี้ก็จะได้เวสันสัง ตัวนี้จะได้ธรรมธรรม ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะได้เนี่ยคำตอบอยู่นี้2 2 11 17มันจึงเป็นนิโรธสัจเจนะ นิโรธสัจนี้นับสงเคราะห์จิต89โอลาลิกรูป12โดยความเป็นขันธ์ไม่ได้แต่นับสงเคราะห์โดยความเป็นไม่ใช่เอาใหม่นิโรธสัจจะนี้นิโรธสัจนี้นับสงเคราะห์จิต89โอลาลิกรูป12โดยความเป็นขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุไม่ได้จิต89โอลาลิกรูป12เหล่านี้นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพานโดยความเป็นรูปขันธ์วิญญาณขันธ์โอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ไม่ได้เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเหล่านี้นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์สองคือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายตนะ11คือโอลาลิกายตนะ10มนายตนะ1โอลาลิกธาตุ10วิญญาณธาตุ7ใน5นี้มันมีจุดที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่ง อย่างกรณีที่รูปมีธรรมเนี่ย รูปมีธรรมมันอาจจะเป็นรูปที่มันเล็กกว่าตัวนี้ อย่างเช่น ดูตัวนี้มันจะเป็นรูปายตนะกับสุขุมรูปใช่ไหม ตัวเนี้ย แต่ตัวเยหลังของมันน่ะจะเหมือนกันหมด คือมันเป็นรูปมีธรรม แต่มันจะเป็นรูปที่ครบ28 ธรรมก็ทำเต็มสูบเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอนิเทศ นะเยหลังอ่ะ เราก็ตอบได้ทันทีเลย ตัวนี้เป็นบางส่วนของโอลาลิกรูป12แต่ตัวนี้จะเยหลัง ของนิเทศตัวนี้จะเป็นรูป28แล้วก็เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน สามารถตอบได้เลยเยหลัง อย่างตัวนี้สมมุติว่าเป็นจักขุวิญญาณธาตุมาเนี่ย ตัวหลังของเขาเยหลังของเขาก็จะเป็นจิต89เป็นตัวที่แม็กซิมัมของนิเทศ อย่างตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในโอลาลิกรูป12ตัวเยหลังจะเป็นโอ12ตัวนี้จะเป็นจิตมีธรรมจิตมีธรรมเยหลังต้อง จิตมีธรรมแต่เป็นจิตแค่มรรคจิต4แต่เยหลังของเขาจะเป็นแม็กซิมัมคือจิต89เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน